อันนี้เอาสองเอา
แล้วก็จับเข้าไป
โอ้โอ้หนัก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 จริงๆหนักจริงๆหนักจริงๆสามกับสี่
สวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะวันนี้ เกิดอะไรขึ้น
อ่าทีนี้เราต้องคำนวณระยะทาง
ผม ผมนึกว่าต้องแหวกแล้วก็เอาใส่ตรงแขนใช่ไหม
ไม่ใช่ โอ้ย ตายแล้ว
ต้องคำนวณระยะทางด้วยจากตรงนี้ไปตรงโน้นน่ะ ไหวไหม
ใช่ว่าไหม
เอาสองเอาไปทีละสี่มัดก็
เออ ไหวหรือเปล่า
ไหวไหวไหวเหมือนหยามกันยังไง
พอ
มา
ไม่รู้
แม่เป็นคนถือกล้อง ถ้าไม่ไหวนี่เหมือนหยาม
เอาเอาฝากฝากกล้องไว้
มามา
ไปดำค่ะนู่น
กล้านะคะ
นี่
เอาลองลองลอง
เอาไปทุ่งนา
แล้วก็ทำอย่างนี้
ลอง
ต้องขอยกย่องนะคะสองหนุ่มนี้นะคะ
เอาไปทุ่งตรงโน้น ระยะระยะทางน่าจะประมาณห้าสิบเมตรจ้า
แล้วก็ทำอย่างนี้
เราจะลองดูนะคะว่าวันนี้จะมีใครลง
ต้องขอยกย่อง
ถอนกล้าช่วยย่า
ความน้ำใจนะคะมีน้ำ
ช่วย ยาย
เอาลองลองทีนี้
สมควรนะคะ รอดูรอดู
อึ๊บ
เออเออเข้าอุ้งก้า
อึ๊บ อึ๊บ
อย่าให้สโลว์
โอ้ได้อยู่
ได้ไหมเออได้ได้ไปเลย
ได้นะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
ไปเอาไปนี่มันจะขาดมือนะเอาไปเยอะนะเอา
โอ้ย
เออก็ก็
ไปทีละสองมัด
ใส่
มัน
เอา
ใส่กางเกงยีนลงดำนา
มันจะขาดไหมไม่ขาด
ไม่ขาดครับเออ
ไม่ขาด
ลงไปช่วยเลยเอาเลยบ่ค่ะ
ถ้าวางถ้าขาดก็วาง
เอานี่
อีหลี
วาง
กำ
บ่
ก่อนจับไหม ไม่ไม่จับตรงนั้นนะ
เอาไปทางใดล่ะบัดนี้
เอานี่กำ
อ้า
ได้บ่นิ้วโป้ง
เอาข้างละสี่เลยนะคะ ไกลนะลูก
ได้ไหมอึ๊บ
ไป
ได้โอ้โ
อ่าได้
ได้
ได้ได้อยู่ได้อยู่
ห คือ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 มากมากๆคือ
เดี๋ยว
จะรอด
มากมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหม
จะรอดไหมคะ
จะรอดไหมเนี่ย
ลีอายกสูงสูง
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหลบก่อน
โทษครับโทษครับ
ๆคือคือคือ
เออคือ
เออ
ไปไปไป
คือนะคะ
แบ่งหน้าที่กันโอเคเราโอเค
ไป
ไป
ถือว่าเป็นประโยชน์แล้วล่ะ
ถ้า
ไม่เป็น
เนี่ย
คนถือกล้องตก
ภาระแล้ว
ค่ะ
คันนานี่น่าหัวเราะ
เป็นประโยชน์
ได้ได้
เป็นประโยชน์
แล้ว
ทีนี้
แล้วเป็นประโยชน์แล้ว
ทีนี้ต้องกด
ต้นห่วงคนเล็ก
กดไอ้กดไลค์ให้คู่หูสู้ต้าด้วยนี่
ครับผม
ใช่
ทีนี้
หน้าขายผ้า
ฝากด้วยฝากด้วย
หน้าขายผ้าก็ไปนั่นนะคะ
จากด้วย
หน้าขายผ้าก็ไปไลฟ์ขายผ้าช่วย
ครับ
พอตกดำนาก็มาดำช่วย
จ้า ย่าย่าพาทำทุกอย่างค่ะคู่หูสุดใต้อยู่
เดี๋ยวไป
อ่านั่งลงลูก
กับย่านะคะ
โอ้ยอยู่นี่ได้อาชีพเยอะครับ อยู่นี่ได้อาชีพเยอะ
แต่อาชีพเยอะบางที
เดี๋ยวแม่ลงไปถ่ายหน้าต่าย
บางทีเจอแฟน
ถอนกล้าก่อนนะ
หน้าเยอะนี่ไม่ได้นะต้องได้ดำได้
รออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวลง
ครับ
ต้องหัดไว้ก่อน
แม่ลงมาถ่ายหน้าต่ายก่อนนะค่ะหาดินเล่นก่อน
ทำหมดแหละเยอะคู่หูสุดใต้ทำเป็นทุกอย่าง
นี่นะคะคือกล้านะคะ
โอ้เร็วมาก
เก่งเนาะ
เร็วมาก รวดเร็วมาก ต้องบอกว่าน้าต่ายจวดมาก
แต่
จวดจวดนะคะโอ้กล้าสวย
ยอด
ปื๊ด
มากเลยนะคะเนี่ย
เอาแล้วแล้วมันไม่หักเหรอน้าต่าย
หักก็ไม่เป็นไร
กล้าสวยมาก
เหรอ
แต่มันก็พะเราก็พยายามนะพยุงพยุงไม่ให้มันหัก
เลยนะ นี่ก็คือยายสมควรนะมาถอนกล้านะคะ
อืม
นี่ก็ย่าอาชีนะคะ
แล้วก็จับต่ำๆนี่
นี่นะ
จับต่ำๆตรงเนี้ยจับต่ำๆมันก็จะไม่หัก
อืมอ๋อ
อีกตรงนี้ต่ำตัวนี้สูงมันก็จะไม่หักแล้วไง
อือฮึ
นี่หน้าตายนะคะ
อ๋อประคองมันเนาะ
มันจะ
นะคะ
ใช่ใช่
ประคอง
เร็วมากนะคะหน้าต่ายถอนกล้านะคะ
ค่ะ
โอ้ยแซมกกอกด้วยค่ะ
เนาะ เดี๋ยวน้าตาก็จะเป็นลมให้ดู
เออเออ เราเราน่าจะมีกิจกรรมแบบหลกก้าแข่งกัน
แซมกกอกด้วย
เนาะ
เออ
นะต่าย
นะคะ
เคยมีไหมเคยมีไหมแม่
อืม
นี่
เคยมี
นี่
อืม
มีสิ ถ้ามัดละห้าบาทน่ะรวดเร็วมากเลยนะ
อ่า อ๋อ หมายความว่า
มันละห้าบาท
มัดละห้าบาท ใครถอนได้เยอะคนนั้นได้เยอะ
แอตตาไปของสา
ใช่
เออ
ปานบ้างนะ
โอ้ย
อืม
นู่นน่ะ เอสตาไปนู่นน่ะนู่นน่ะ
เออ
ยังไกลอ่ะ
นู่นแอตตาไปถึงโน่นเลยเหรอ
ต้องกดไลค์ให้เอสเอตตาเยอะๆนะ
ครับ
คู่หูซูตาเยอะๆนะ
คู่หูสุตาสิ
ครับ ฝากด้วยฝากด้วย
ใช่ใช
ใช่
นะครับ
่
ฝากด้วยนะคะความมีน้ำใจนะคะ
คู่หูสู้ต้านะครับ
โอ้โหสุดตาพูดฝากพูด
หอบมีหอบ
มีเซลกันอีกนะคะ
ถามการดู
มีหอกแล้วมีหอบแล้วล่ะ
มีหอบ นี่ก็ภูหลวงนะคะ ตรงนี้นะคะนะภูหลวงเนาะยาชีเรามัดบ่
มัดจ้ะ
ได้กี่คนวันนี้พนักงาน
ไวมากไวมาก
ได้สี่คนห้าคน
ห้า ได้สี่คนห้าคนเนาะ
ของยาชีสิ้นเดือนเนาะถึงจะได้ดำเนาะ
จ้า แมนจ้ะสิ้นเดือน
เรากล้านี่เขาน่าจะได้ตกกล้าก่อนเราอยู่นะกล้าเขาสวยมากเลยยาว
อืม ยาวด้วย
อันนี้กี่เดือนครับ
เดือนกว่า
เนี่ยนะ
จ้ะ
เดือนกว่า
โห
เดือนกว่าๆนี่แหละ
เดือนกว่าของ หน้าตายของเร็วมาก
ถ้าใครอยาก
เดือนกว่า
เลยนะคะ
ถ้าใครอยากได้ดำได้กล้าก็มาดำนาเอาเนาะไม่เอเนาะ
แมน
ใช่ค่ะ
เออเหลือจะให้หมดเลย
จ้านะจ้า จ้า
ๆกล้า
อ๋อหมายถึงว่า
กล้าเหลือ
เออกล้าเหลือ
ถอนกล้าไปดำ ถ้ามาช่วยดำแล้วเนี่ยกล้าเหลือก็ถอนไปเลย
ใช่จะให้ใ
โอ
เออ
ช่
้
เพราะว่า
น้ำใจ
จะให้
เลยดาก้า
เออเอาไป
เพราะว่าบาง
เพราะ
งาม
เลย
บางทีกล้าก็กล้าก็มันเสียดาย
ว่าวานไว้แล้ว
มันเกินใช่ไหมมันมันเกินพื้นที่นะครับ
ใช่มันเกิน
ๆถ้าใครอยากได้ก้าสวยๆ
ก็ ก็แบ่งปันกันเนาะแม่เนาะ
ใช่
ฝั่งโน้นพี่เหน่งอยู่โน่นบ่
ระวัง
แบ่งกันไป
เอาพี่เหน่งมาแล้วเหรอ
พี่เหน่งมาไหม
ไม่ได้มา
อ๋อคลิปเมื่อวานเนาะ
พี่เหน่งมาเมื่อวาน พี่เหน่งมาเมื่อวาน
คลิปเมื่อวานเออ
อืม
นะครับ
คลิปเมื่อวานที่ดูของยายชิ
น่าจะลุกไม่ขึ้นมั้ง
พี่เหน่งมาเมื่อวาน
ไม่เห็น
โอ้ย
นะ
พี่เหน่งเลยนะคะ
เน่งทำเน่ง
อะไร
ผลมัดมัดตัดหางก้า
ไม่ใช่มดกัดมดกัดลูกเหรอ
เออ
แต่หางกล้า
มดกัดไหมหรือไง
ตัดหางก้าก็
มดกัดไหม
ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง
เนี่ยมดกัดแน่ๆเลย เกาเกาอยู่เกาอยู่
มดกัดหรือเปล่าลูก เดี๋ยวแม่ไปดู
มดกัดไหมมดกัดไหมไหนดูซิมดกัดไหมคะมดกัดจริงๆด้วย
มดจริงเหรอคะ
ไหนดูซิไหนดูซิอ๋อมดกัดมดกัดไหม
โอ้ยเห็นคนหล่ออุ้ม
มดกัดไหมคะ
เห็นคนหล่อ
มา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 โอ้มดกัดมดกัดอุ้
โอ้
ยไหนดูซิ
ย
ไหนดูขาซิ
ดูนะคะ
ไหนดูซิไหนดูข้างนี้มีไหม
นะคะทีมงาน
ข้างนี้ดูซิมีไหม
กล้านะคะ สุดหล่อนะคะ
ข้างนี้มีไหม อ๋อไม่มีเอาออกแล้วโอเค
เอ๊ะพูดยังไม่ได้นะคะน้าต่ายก็ถอนกล้านะคะ
อื ม
หัวท่าที่
อืมอืม
วละมาก็เนี่ยหยา
เอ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 
คักแต่กาขนาดนั้นเองเนาะ
เอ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 
อ๋อ
คักขนาดปีเลิกก็คักเบิก
เอ
เนาะ
เอเอ
สูบน้ำใส่บ่แต่เหลือทุกปี
เอเอเดี๋ยวลุงมองไม่เห็นถ้าถอดแว่นลุงลุงมอง
เหลือเลยทุกปี
โอ้นี่
ไม่เห็น
ไม่เอาแว่นนะคะ
ก็เลยเยอะแยะเลย
ถ้าถอดแว่นลุงลุงมองไม่เห็น
ยิ้ม เรียกลุงเลยบ่
สวัสดีครับ 892 ท่านนะครับ
โอ้นนะคะ
ของยาชินะครับ
ของย่าบ่
ขอบคุณค่ะฝากช่องเลยสุต้า
ไหนไหน ไหน
ฝากช่องเลย
สุต้าฝากช่องเลย
ไหน
ฝากช่องกับย่าหน่อยให้กดให้ต้าหน่อยสู้
ครับ
นั่นแหละ
หน่อย
ครับ ฝากช่องคู่หูสู้ต้าด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้
ยายชีก็เป็นคนมัดนะคะ
พวกเรานะครับ
นี่นะคะเขาเรียกว่าก้านะคะ
นะช่อง ช่องเอ่อน้องใหม่แต่หน้าเก่าแล้วล่ะนะครับ นะ ได้แวะมาเยี่ยมเยียนกันนะครับ อยู่บ่อยๆ
นี่นะคะ
นะครับ
ถ้าเสด็จน้ำก็จะเบาหน่อยนะคะอุ้ยออนโซนก้าเขาคืองามคักงามแน่เลยเนาะ
อืมเนี่ย
นี่นะคะ คุณยายสมควรนี่นะคะ
อือฮึไหนไหนดูสิ
ถ้าใครอยากได้กล้าก็มาดำนา
ถอนนะคะ
ไหนดูสิ
เอาเด้อ
นี่นะคะ
ตาคอยก็งามงาม
เป็นภาพน่ารักมาก
ไหน ไหน
หามันยังมียาวนะคะ
ก้าก็สวยนะคะ
ไหนคะไหนคะ
ทางโน้นก็ อ่ะอย่าเล่นแว่นตาอย่าเล่นตาพี่คะ
ไหน ถ้าเล่นแว่นลุงนี่ลุงมองไม่เห็นเด้ลุงมองไม่เห็นเลย
นั่งลง นั่นแหละลุงจะมองไม่เห็นนะคะ
ลุงมองไม่เห็นเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขึ้นไป
ลุงมองไม่เห็นเลยค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้สปันก็ขออนุญาต
สู้ต้านะอ่าอ่า
อือฮะอือฮะ
สู้นะมาวันนั้นก็ขา
ลงเพียงเท่านี้ก่อนนะ
ไหน
ขาขา
คะ
ไหนไหน
อัน
ไหน
ฝากติดตามสปัน
ไหน ไหนไหนดูสิ
บอกให้ค่ะขอบคุณมากค่ะขาแว่นตาหักเออ
ไหนดูสิสวัสดีครับ
สู้เหรอ
สวัสดีนะครับ 813 ท่าน 2,000 กว่าไลค์แล้วนะครับ
เออสู้แหละแว่นตาหักก็มาแล้วฟังกันละหัว
เนาะตอนนั้นที่ใส่ขาข้างเดียวไลฟ์สด
นะครับช่องย่าอาชินะครับ
อ่า
ขายผ้าเนาะ
ขาข้างเดียวไลฟ์สดเลยที่บ้านนะ
นะ ค่ะ
นะฮะ
เออ
เย้
ดูแมสแม่ขาดแล้วบัดนี้
มันลุกง่ายเห็นไหม
โอ้ยลูกกบลูกเขียดไปจัดซ่อนเลย
อืมไหนไหนดูสิ
มีลงหาอยู่นะคะ
มาลงมา
เอเอโอโอโออา
ธรรมดาอยู่เนาะ เพราะว่ากามีเหมือนกาถี่เนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ อืมมันกาทีมันกานะพอดี
ระวังมดกัดนะมดเยอะมาก
กากีบพอดีค่ะ
โอ้ย
ครบแปดนาทีแล้วบออ่ะรู้สึกรู้สึก
กลับมาอีกรอบครับ ช่องคู่หูโซต้านะครับ เมื่อกี้ตัดไป
อืม
คู่หูโซต้านะครับขอบคุณมากครับ ก็ชมบรรยากาศการถอนกล้านะครับ วันนี้ก็ติดตามย่าชิมานะครับ ถ่ายคลิปนะครับ แล้วก็มาไลฟ์สดให้ชมบรรยากาศการถอนกล้านะครับ เพื่อที่จะไปปักดำนะครับนะตอนนี้ได้เตรียมเตรียมที่นาเอาไว้พร้อมที่จะปักดำแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการ
กาตัวนี้งามคักกว่าตาย
ถอนกล้านะครับแล้วก็
งามอยู่ค่ะมันยังมีสูงคือมันมียาวคือของเจ้านะ
ตัดหางกล้านะที่เขาบอกเมื่อกี้ตัดหางกล้า
ก็ตัวคนนี่แหละนี่ตัวก็มาเอาของเฮานี่ตัวดำ
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอตัดเสร็จก็จะย้ายนะครับไปที่
เออเบิ่งก่อน
ไปที่ที่นาที่เตรียมไว้เพื่อที่จะปักดำนะครับ
เบิ่งเบิ่งเพนเหรอวะ เออ
นะเรียกเป็นไร่นะเอตตานู่นอยู่นู่นไปรอบเดียวแล้วไม่มาเลย
เบิ่งคนงาน
เออ นั่นแหละ
นะแสดงว่าตอนนี้เนี่ย
อันคนงานพร้อมค่อยมาเอานี้นะ
อืม
น่าจะพักเหนื่อยอยู่นะพักเหนื่อยอยู่แอดหญิงหญิงสวัสดีครับ
น้อยอันนี้
คุณเวนด้าพัทยาสวัสดีนะครับ
ไปดูน้ำดู
นะก็น่าจะมาจากจะหมุนอีกไหม หมุนอีกไหมน่าจะมีหมุนอยู่เรื่อยๆครับ
นี่แหละหนูถึงไม่ ไม่ขึ้นไลฟ์
ไม่ขึ้นไลน์เนาะเพราะว่า
ของย่าก็หมุนไหมต้า
เพราะว่าเอ่อ
สู้ ของย่าหมุนบ่
ของย่าไม่หมุนครับ ของย่า
อ๋อ
ปกติครับผม
ต้อง A A I S
ครับผม
เออ
อือฮะ
อืม A I S นะไม่หมุน
ครับของผมจะเป็นทรูนะครับ จะเป็นทรู
เออ
ก็อาจจะมีโอกาสหมุนบ่อยกว่าย่าแน่หน่อยนึงนะครับ คุณลาเต้เลิฟมากดให้แล้วนะครับ กดให้อีกรอบขอบคุณมากมากครับ พี่บัวเมื่อกี้หมุนหมุนขึ้นใหม่ขึ้นแล้วครับ ผมพี่บัวครับ ก็ พี่บัวนะครับจากจากอังกฤษนะครับ FC จากอังกฤษนะครับ เป็น FC ที่ติดตามลุงกับป้านะครับติดตามวิถีชีวิตของยู
เอาน้ำเฮาบ่มาก
โอเคโอ้เห็นแล้วบอก
ทูบเบอร์บ้านกกอกมานานมากแล้วนะครับ แล้วก็นะครับสนับสนุนนะครับสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะครับ VR แล้วก็รวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆเนาะไม่ว่าจะเป็นลูทินแซดนะครับแล้วก็ซามาดิพีทนะครับให้กับให้กับยูทูบเบอร์แต่ละช่องนะครับ แล้วก็ทุกท่านเขาก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ ก็ต้องกราบขอบคุณนะครับสำหรับความมีน้ำใจนะล่าสุดก็จะมีช่องย่าอาชินะครับที่มีค่าคอมนะครับจากพี่บัวนะฮะมีช่องย่าอาชินะครับมีเบนซ์ยายอุ่นนะครับ
ค่ะ
มีช่องอดิศรสกลนคร
น่าจะครบแปดนาที
เหนื่อยแล้ว
นะฮะมีเอ่อโจ้กกอกนะครับ แล้วก็จิมมี่นะครับที่ได้รับการสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับ
เหนื่อย ค่ะสำหรับคลิปนี้น้าต่ายขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เหนื่อยมาก
เหนื่อยแล้วเอา
เสมอยเสมอย
น้าตายเริ่มเริ่มนะครับต้องต้องพัก